อันนี้ผมก็คิดว่าไม่จริงท่านอาจจะไปคุยมาผิดคนนะครับอาจจะต้องไปคุยกับคนที่ใช่แล้วก็จะรู้ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยรัฐไม่ต้องไปทำอะไรเยอะครับแค่ให้เอกชนนำแล้วก็อย่าทำตัวเป็นอุปสรรคก็พอผมขอสรุปแล้วนะครับท่านประธานครับสุดท้ายนี้การแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนรวมทั้งการแก้ไขปัญหา SME ที่กล่าวมานั้นนะครับต้องทำอย่างมีเป้าหมายและจัด priority ต้องดำเนินการคู่ขนานในหลายมิติทั้งเรื่องการปรับโครงสร้างหนี้ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะครับและที่สำคัญการปกป้อง SME ที่เป็นผู้จ้างงานหลักในตลาดแรงงานบ้านเราเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เรียนท่านประธานที่เคารพกระผมชัยวัฒน์ สถาวรวิจิตรผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในฐานะสมาชิกรัฐสภาขออภิปรายคำแถลงนโยบาย ในด้านการแก้ไขปัญหาหนี้สิน และด้านการส่งเสริมและปกป้องผลประโยชน์ของผู้ประกอบการ SME ไทยครับท่านประธานที่เคารพครับผมได้อ่านคำแถลงนโยบายผมก็ดีใจที่ได้เห็นคำแถลงนโยบายเร่งด่วนว่ารัฐบาลตระหนักดีว่าความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทั้งเรื่องปัญหาหนี้สินรายได้ค่าครองชีพรวมทั้งความมั่นคงปลอดภัยทางสังคมคือปัญหาเร่งด่วนที่รัฐบาลจะต้องเร่งแก้หนี้ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับและนโยบายเร่งด่วนข้อแรกก็คือรัฐบาลจะผลักดันให้เกิดการปรับโครงสร้างหนี้ทั้งระบบโดยเฉพาะกลุ่มสินเชื่อบ้านและรถช่วยเหลือลูกหนี้ทั้งในระบบและนอกระบบโดยที่บอกว่าจะไม่ทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า moral hazard ผมอ่านนโยบายทั้งหมดแล้วนะครับก็เขียนมาดีอ่านยังไงก็ใช่อ่านยังไงก็ถูกปัญหาไม่ได้อยู่ที่นโยบายเลยครับแต่อยู่ที่ว่าท่านจะทำให้นโยบายดังกล่าวเกิดขึ้นจริงได้อย่างไรผมจึงขอตั้งคำถามผ่านท่านประธานครับไปยังคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องว่าหนึ่งนะครับทำไมจึงเป็นสินเชื่อบ้านและรถสินเชื่ออื่นๆที่กำลังสาหัสและควรจะต้องดูแลแก้ไขมีอีกหรือไม่เป้าหมายกลุ่มไหนควรจะได้รับ priority ช่วยเหลือปรับโครงสร้างหนี้เป็นลำดับต้นๆและท่านบอกว่าจะทำแบบไม่ให้เกิดภาวะ moral hazard ก็คือทำอะไรเกินตัวเพราะรู้ว่า จะได้รับความช่วยเหลือนะครับท่านจะทำอย่างไรและหนี้นอกระบบนะครับท่านจะแก้ไขยังไงให้ต่างไปจากเดิมเพราะว่าที่ผ่านมา1ปีแก้หนี้นอกระบบหนี้ลดลงไปได้ 1,200 ล้านบาท จากยอดหนี้นอกระบบทั้งหมดครับที่ประเมินไว้ว่าไม่ต่ำกว่า 50,000 ล้านบาทคือแก้ไปได้แค่ 2% ท่านประธานที่เคารพครับนโยบายเขียนไว้สวยหรูแบบกว้างๆแบบนี้นะครับไม่มีการตั้งเป้าหมายใดๆที่จะมาวัดความสำเร็จของนโยบายซึ่งกับผมก็มีข้อเสนอแนะที่จะช่วยทำให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับจึงขอกราบเรียนผ่านท่านประธานไปยังคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเพื่อนำไปปรับปรุงให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมจะขอเริ่มจากสถานการณ์หนี้ครัวเรือนของประชาชนคนไทยตั้งแต่รัฐบาลอดีตนายกเศรษฐานะครับได้เริ่มจัดตั้งเมื่อประมาณ1ปีที่ผ่านมาพอดิบพอดีระดับหนี้ครัวเรือนของเราอยู่ที่ 90.8% นะครับแล้วก็ได้มีการแถลงข่าวใหญ่โตเป็นวาระแห่งชาติหลังจากดำเนินการนโยบายแก้หนี้มาประมาณ1ปีนะครับจัดอีเวนต์แถลงข่าวจัดอีเวนต์แถลงข่าวมาหลายครั้งหลายคราข้อมูลระดับหนี้ครัวเรือนไทยล่าสุดครับ ก็ยังอยู่ที่เดิม 90.8% ของ GDP ก็เห็นได้เลยนะครับว่าระดับหนี้ครัวเรือนไม่ได้ลดลง จริงๆมันขยายตัวเพิ่มขึ้นครับ 2.5% เพิ่มขึ้นล้อตาม GDP ที่ขยายตัวโตขึ้นเล็กน้อยพอๆกัน ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเราครับ มันบอกว่าเราทำแบบเดิมเนี่ยมันไม่ได้ผล หนี้ครัวเรือนไทยต้องแก้ไขจริงจัง ไม่ใช่เพียงแค่จัดอีเวนต์แถลงข่าว จัดมหกรรมแก้หนี้แถลงข่าว จัดอีเวนต์ให้ตายครับยังไงหนี้ก็ไม่ลด ดังนั้นข้อเสนอแนะข้อแรกครับที่ผมอยากฝากท่านประธานผ่านไปยังคณะรัฐมนตรีก็คือท่านต้องกำหนดเป้าหมายการแก้ไขหนี้ครัวเรือนนะครับติดกระดุมเม็ดแรกด้วยการตั้งโจทย์ร่วมกันให้ถูกต้องก่อนครับ เช่นกำหนดเป้าหมายว่าจะลดระดับหนี้ครัวเรือนให้ต่ำกว่า 80% ของ GDP ภายในอีก 3 ปีข้างหน้าก็คือปี 2570 ซึ่งเป้าหมาย 80% นี้นะครับผมไม่ได้มาลอยๆ เป็นตัวเลขระดับหนี้ครัวเรือนที่ยั่งยืนนะครับที่ BIS หรือ Bank for International Settlement นะครับกลับไปหน้าที่แล้วก่อนนะครับได้ศึกษาไว้ว่าหนี้ครัวเรือนจะกระตุ้น การบริโภคของหนี้ของครัวเรือนนะครับเพียงระยะสั้นเท่านั้นแต่มันจะไปกดดันการเติบโตของเศรษฐกิจในระยะยาว แล้วก็จะกดดันอย่างรุนแรงขึ้นนะครับถ้ามันทะลุเกิน 80% ของ GDP ขึ้นไปขอหน้าถัดไปนะครับ ท่านประธานครับการเป็นหนี้ครับไม่ใช่เรื่องผิดเพราะหนี้มันมีทั้งหนี้ที่สร้างสรรค์ productive สร้างรายได้สร้างอนาคตครับและหนี้แบบที่ไม่ productive ก็คือยืมอนาคตมากินมาใช้ในวันนี้ แบบว่าของมันต้องมีนะครับซึ่งหนี้ครัวเรือนของคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหนี้แบบไม่ productive นะครับก็คือเรามีหนี้ที่ไม่สร้างสรรค์ไม่สร้างอนาคตเนี่ยอยู่ในสัดส่วนที่สูงกว่า 38% ข้อเสนอแนะข้อที่2ของผมครับก็คือควรจะกำหนดเป้าหมายในการลดสัดส่วนหนี้ที่ไม่ productive แบบนี้นะครับเช่นลดลงจาก 38% ให้เหลือต่ำกว่า 30% ภายในปี 2570 เป็นต้นซึ่งถ้าหากเราลดปัญหาสัดส่วนหนี้ที่ไม่ productive นี้ลงมาได้นะครับปัญหาหนี้ครัวเรือนของเราก็จะบรรเทาเบาบางลงอย่างแน่นอนหน้าถัดไปนะครับท่านประธานครับจากคำถามแรกที่ผมได้เกริ่นไว้ว่าสินเชื่ออื่นที่กำลังสาหัสและควรที่จะดูแลนะครับคืออะไรมีอีกหรือเปล่าก็อยากจะขอชวนมาดูว่าทำไมนโยบายแรกถึงกล่าวถึงการปรับโครงสร้างหนี้แล้วก็เน้นที่หนี้บ้านแล้วก็หนี้รถนะครับและชวนคิดต่อว่าหนี้ประเภทอื่นที่เราต้องดูแลเนี่ยคืออะไร มีอีกหรือไม่นะครับถ้าเราดูองค์ประกอบของหนี้ครัวเรือนในภาพด้านซ้ายเนี่ยเราจะพบว่า หนี้บ้านเป็นสัดส่วนที่มากที่สุดนะครับประมาณ 37% หนี้ส่วนบุคคลเป็นอันดับ2นะครับประมาณ 19.3% แล้วก็หนี้รถเนี่ยเป็นอันดับ3 18.6% นะครับแต่ถ้าเรามาดูข้อมูลหนี้เสียทางด้านขวาหรือ NPL นะครับเรามี NPL หนี้บ้านเพิ่มขึ้นมา 23% เทียบกับปีก่อนเพิ่มขึ้นมาในอัตราที่สูงนะครับ NPL หนี้รถเพิ่มขึ้นเกือบ 30% เลยครับการเติบโตของ NPL ในระดับนี้นี่เรียกว่ารุนแรงและนี่ก็คงเป็นสาเหตุนะครับที่นโยบายนี้เลือกที่จะเอาหนี้บ้านและหนี้รถมาเน้นว่าต้องปรับโครงสร้างหนี้โดยเฉพาะนะครับอย่างไรก็ตามครับถ้าเราดูยอดหนี้เสียที่ยังคงค้างอยู่ตอนนี้นะครับก็จะมีหนี้ส่วนบุคคลที่เป็น NPL เนี่ย สูงมากนะครับถึง 274,600 ล้านบาทคือเกือบ1ใน4ของ NPL ทั้งหมดแล้วก็หนี้บัตรเครดิตนะครับที่มีการเร่งตัว เพิ่มขึ้นของ NPL เนี่ยถึง 21% นะครับดังนั้นผมจึงขอเสนอแนะผ่านท่านประธานครับว่าหนี้ส่วนบุคคลและหนี้บัตรเครดิตเนี่ยก็มีความรุนแรงและจำเป็นที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนเช่นกันครับ ตัวเลขเหล่านี้ครับเป็นตัวเลขที่ตรงปกไม่จกตาแน่นอนครับข้อมูลเหล่านี้บอกว่าวิธีการแก้หนี้แบบเดิมๆที่รัฐบาลทำมา1ปี นั้นเป็น1ปีที่สูญเปล่านะครับระดับหนี้ครัวเรือนเนี่ยเท่าเดิมที่เพิ่มเติมก็คือหนี้เสียครับแล้วก็เพิ่มเร็วขึ้นจนน่ากังวลด้วยหน้าถัดไปนะครับคราวนี้ผมจะขอวิเคราะห์ปัญหาสาเหตุกับดักหนี้ให้ดูกันนะครับง่ายๆสมการของหนี้ไม่มีอะไรครับซ้อนครับก็คือเป็นสมการระหว่างรายจ่ายกับรายได้ถ้ารายจ่ายมากกว่ารายได้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเข้าไปสู่กับดักหนี้เพราะว่าต้องไปกู้หนี้มาใช้นะครับแล้วก็ค่อยผ่อนคืนทั้งต้นทั้งดอกจากรายงานของ SCB EIC นะครับถ้าหากมี คนชื่อนายกเนี่ยอยู่ในกลุ่มคนที่มีรายได้ 15,000 ถึง 30,000 บาทนะครับถ้าเขามีรายได้100 บาทเนี่ยใน100 บาทของเขานะครับต้องมาจ่ายค่าครองชีพไปแล้ว90 บาทและมีหนี้ที่ต้องผ่อนจ่ายค่างวดโดยประมาณนะครับอีก20 บาท อันนี้ก็คือกับดักหนี้ที่เกิดขึ้นนะครับก็แปลว่าอะไรแปลว่าชีวิตติดลบครับเหลือเงินแค่ถ้าหากเหลือเงินแค่10 บาทนะครับต้องมาผ่อนค่างวด20 บาทเนี่ยเงินไม่พอจ่ายหนี้แน่นอนครับก็ต้องดิ้นรนหาเงินมานะครับอาจจะต้องกู้หนี้ มาโปะเอาตัวรอดเป็นงวดๆไปนะครับถ้าหมดหนทางก็ต้องไปกู้นอกระบบเจอดอกเบี้ยที่แสนโหดการที่จะแก้หนี้ให้กับนายกนะครับที่ชีวิตติดลบแบบนี้มันทำได้หลายส่วนครับส่วนแรกก็คือในส่วนสีเขียวเพิ่มรายได้ยืดแท่งสีเขียวให้ยาวขึ้นนะครับเป็นทางออกที่ดีที่สุดถ้าทำได้ครับแต่ถ้าทำไม่ได้ก็จะต้องมาทำเรื่องการลดรายจ่ายหดแท่งสีเหลืองลงนะครับให้สั้นลง ถ้าลดไม่ได้ก็คือต้องมาทำที่แท่งสีส้มสีแดงอันนี้ก็คือการปรับโครงสร้างหนี้ซึ่งก็เป็นนโยบายที่รัฐบาลบอกว่าจะทำนะครับก็คือขอปรับเปลี่ยนเงื่อนไขในการจ่ายหนี้จะลดยังไงนะครับให้นายกสามารถจ่ายหนี้ได้แล้วชีวิตไม่ต้องติดลบคำถามที่2ก็คือปุ่มเป้าหมายปุ่มเป้าหมายนะครับที่ควรได้รับ priority ในการปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยเป็นลำดับต้นๆคืออะไรอันนี้ก็คือข้อเสนอแนะของกระผมนะครับก็คือคนที่มีรายจ่ายมากกว่ารายได้จนชีวิตต้องติดลบจมอยู่กับกับดักหนี้นะครับอย่างนายกอันนี้ควรจะเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักๆที่ได้รับ priority ที่สูงนะครับจัดโครงสร้างหนี้ปรับโครงสร้างหนี้ช่วยเหลือโดยเร็วไม่ให้ชีวิตติดลบนะครับไม่ให้ติดกับดักหนี้ซึ่งกลุ่มนี้ก็ควรจะไปดูกลุ่มที่เพิ่งเริ่มต้นผิดนัดชำระหนี้นะครับก็คือเพิ่งถูกจัดชั้นให้เป็น หนี้แบบ Special Mention หรือ SM หรือว่ากลุ่มที่เป็น NPL แล้วแต่ยังเป็น NPL อยู่ไม่นานนะครับดังนั้น การปรับโครงสร้างหนี้ทั้งระบบที่เป็นนโยบายอันดับแรกของรัฐบาลนะครับควรจะต้องใช้มาตรการที่สามารถลดได้ทั้งดอกเบี้ยและลดได้ทั้งเงินต้นเพื่อให้ลูกหนี้เนี่ยปิดขึ้น ปิดหนี้ได้เร็วขึ้นนะครับระดับหนี้ครัวเรือนเนี่ยจึงจะต้องลดลงได้นะครับแล้วก็ขอฝากท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีคลังนะครับที่บอกว่าการลดหนี้ครัวเรือนเนี่ยยังทำไม่ได้นะครับอันนี้ผมอาจจะมีตัวอย่างง่ายๆให้ท่านได้ดูนะครับขอหน้าถัดไปครับหน้านี้นะครับเป็นการแสดงให้เห็นว่าการรวมหนี้ที่มี วงเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำนะครับรวมหนี้ไปอยู่ที่หนี้ดอกเบี้ยต่ำเนี่ยให้มากที่สุดโดยทั่วไปนะครับคนที่มีปัญหาหนี้เนี่ยเขาจะมีหนี้หลายก้อนหนี้หลายประเภทอยู่แล้วเช่นมีทั้งหนี้บ้านมีทั้งหนี้ส่วนบุคคลหนี้บ้านเป็นหนี้ที่มีหลักประกันนะครับอันนี้มันก็จะมีดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำอยู่แล้วเช่นดอกเบี้ยแค่ 4% นะครับแต่ ในขณะที่หนี้อื่นคือหนี้ส่วนบุคคลหนี้บัตรเครดิตหรืออะไรต่างๆนะครับที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงเนี่ยถ้าเรามีวงเงินกู้บ้านที่เราผ่อนชำระไปแล้วนะครับปลอดภาระแล้วเนี่ยเป็นวงเงินที่ว่างอยู่เนี่ยแล้วเราสามารถที่จะโยกหนี้ที่ไม่มีหลักประกันดอกเบี้ยสูงเนี่ยนะครับมาใช้วงเงินหนี้ ที่ดอกเบี้ยต่ำที่มีหลักประกันเนี่ยมาปิดได้เนี่ยก็จะสามารถช่วยลดภาระดอกเบี้ยลงได้นะครับถ้าหากทำในลักษณะนี้ อย่างในตัวอย่างที่ยกให้ดูเนี่ยนะครับเรามียอดหนี้ส่วนบุคคลอยู่70 บาทถ้าเราโยก40 บาทในส่วนสีแดงนี้รวบหนี้มาได้เนี่ยนะครับเราจะลดรายจ่ายดอกเบี้ยไปได้ 8.4 บาทต่อเดือนนะครับจากเดิมจ่ายอยู่20 บาทนะครับเหลือจ่าย11 บาท 50 ตังค์อันนี้มันทำให้เราสามารถปิดหนี้ได้เร็วขึ้นหนี้ครัวเรือนก็จะลดลงไปนะครับคำถามถัดมาครับว่าการปรับโครงสร้างหนี้เพื่อให้ดอกเบี้ยลดลงเนี่ยจะทำยังไงครับไม่ให้เกิดภาวะที่เรียกว่า moral hazard นะครับผมก็จะขอชี้โจทย์ปัญหาที่ท่านต้องคิดต่อนะครับคิดไว้ล่วงหน้าเลยครับเพราะว่าปัญหามันจะเกิดขึ้นจริงแน่นอนครับตอนที่ท่านลงมือทำจริงตอนที่ทำ policy implementation เนี่ยนะครับว่าการปรับโครงสร้างหนี้ให้ลูกหนี้กว่า6ล้านบัญชีแล้วมีเจ้าหนี้หลายรายเนี่ย จะทำอย่างไรเพราะว่ามันมีบทเรียนให้เราเห็นครับว่าเมื่อไม่กี่เดือนมาที่แบงก์ชาตินะครับเร่งผลักดันทั้งแบงก์และนอนแบงก์ให้เร่งปรับโครงสร้างหนี้ให้กับลูกหนี้ที่มีปัญหาหนี้เรื้อรังนะครับมาเข้าคลินิกแก้หนี้เพราะว่ามีลูกหนี้เข้าโครงการน้อยมากครับในระยะ3เดือนเมษาถึงมิถุนายนปี67ที่ผ่านมานะครับมีลูกหนี้เข้าโครงการเพียง 4,259 บัญชีจากลูกหนี้ทั้งหมดครับ6ล้านบัญชีที่มีปัญหา แล้วก็จัดการวงเงินไปได้แค่เพียง205ล้านบาทเท่านั้นนะครับมันบอกอะไรครับมันบอกว่าการปรับโครงสร้างหนี้กับลูกหนี้จำนวนมากนะครับหรือว่าการจัดการระดับ large scale ในการ ปรับโครงสร้างหนี้เนี่ย ทำไม่ง่ายครับข้อเสนอแนะของผมครับคือท่านต้องออกแบบกระบวนการออกแบบกรอบสัญญา การปรับโครงสร้างหนี้ ให้เป็นมาตรฐานร่วมกันกับเจ้าหนี้ทั้งหมดนะครับให้มันครอบคลุมทางเลือกของการปรับโครงสร้างหนี้ระหว่างเจ้าหนี้และลูกหนี้ทุกรายนะครับและที่สำคัญคือมันจำเป็นที่จะต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเช่นเทคโนโลยี digital ID เทคโนโลยี digital signature เทคโนโลยี digital contract นะครับเอามาใช้ มันถึงจะสามารถจัดการ การปรับโครงสร้างหนี้ในระดับ large scale ได้นะครับไม่งั้นท่านก็ต้องค่อยๆทำไปทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับก็จะไม่เห็นผลที่สำคัญที่สุดครับก็คือต้องสร้างระบบข้อมูลเกี่ยวกับหนี้แล้วก็หลักประกันที่ครอบคลุมลูกหนี้นะครับเจ้าหนี้ทั้งหมดด้วยเพื่อช่วยให้การปรับโครงสร้างหนี้ทั้งหมดเนี่ยรวบหนี้ไปที่ดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าได้นะครับซึ่งการทำในลักษณะนี้เนี่ยมันสามารถลดหนี้ได้โดยที่ยังไม่ต้องใช้ภาระภาษีของประชาชนเข้ามาช่วยนะครับ นโยบายเร่งด่วนข้อที่2ครับก็คือการพูดถึงการแก้ไขปัญหา SME รวมทั้งหนี้ SME ด้วยนะครับขอสไลด์หน้าถัดไปนะครับท่านประธานครับ1ปีที่ผ่านมาเราเห็นว่าธุรกิจ SME และโรงงานต่างๆเนี่ยทยอยปิดตัวลงครับจากการเข้ามาของสินค้าราคาถูกจากจีนหรือว่าแพลตฟอร์มข้ามชาติต่างๆนะครับเข้ามาแย่งตลาด เข้ามา disrupt SME ไทยนะครับข้อเสนอแนะของผมสำหรับด้าน SME เนี่ยก็คือเราต้องไม่ทำแค่ประคับประคองครับเราต้องเน้นแก้ปัญหาที่รายได้ของ SME ซึ่งในด้านนี้เนี่ยจำเป็นที่ต้องมีนโยบายด้านต่างประเทศเข้ามาเสริมช่วยยกระดับ SME ที่โดน disrupt นะครับแข่งขันไม่ได้แล้วเนี่ยให้ไปเป็น SME ที่อยู่ในธุรกิจที่เป็นที่ต้องการของโลกและมีมูลค่าสูงครับในนโยบายแถลงนี้นะครับในแถลงเล่มนี้เนี่ยมีนโยบายที่บอกว่าจะเปลี่ยนความท้าทายด้านภูมิรัฐศาสตร์ให้เป็นโอกาสอันนี้สอดคล้องกับเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับถ้าเราดูสิ่งที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งด้าน geopolitics ระหว่างขั้วมหาอำนาจนะครับเช่นสหรัฐอเมริกากับจีนในปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความต้องการที่จะย้ายถิ่นฐานครับ relocate ธุรกิจเนี่ยโรงงานในจีนนะครับมายังอาเซียนเยอะมากรวมทั้งมูลค่า อุตสาหกรรมมูลค่าสูงนะครับอย่างเช่นอุตสาหกรรมชิปเนี่ยเซมิคอนดักเตอร์นะครับซึ่งเพื่อนบ้านเราอย่างมาเลเซียก็กลายเป็นม้ามืดเข้าวินไปแล้วนะครับ1ปีที่ผ่านมาครับประเทศไทยได้รับอะไรตรงนี้ครับไม่มีครับเราเสียโอกาสไปเป็น1ปีที่สูญเปล่า ด้วยการ ดำเนินนโยบายด้านต่างประเทศของรัฐบาลเซลแมนนะครับนโยบายต่างประเทศของรัฐบาลนี้ครับจะช่วยปกป้อง SME ไทยอย่างไร นโยบายต่างประเทศของรัฐบาลนี้จะแปลง ให้เกิดผลประโยชน์แก่ประเทศไทยอย่างไรนะครับจากสถานการณ์ระหว่างขั้วมหาอำนาจเราต้องทำควบคู่ไปกับการยกระดับ SME ไทยให้พร้อมรับโอกาสต่างๆที่กำลังเข้ามาในอาเซียนนะครับประเทศไทยมีข้อได้เปรียบที่สามารถทำตัวเป็นอะแดปเตอร์นะครับเชื่อมระหว่างสองขั้วมหาอำนาจนี้ได้อย่างไร้รอยต่อนะครับตัวอย่างเช่นนะครับมีธุรกิจที่ทำ biotech bioscience มากมายครับหลายบริษัทในสหรัฐเนี่ยมีการ outsource การทำวิจัยและทดลองไปยังกลุ่มบริษัทที่เรียกว่า CRO หรือว่า Contract Research Organization นะครับในประเทศจีนก็จะเป็นการประหยัดต้นทุนนะครับแต่ว่าเนื่องจากเกิดความขัดแย้งนี้ขึ้น บริษัทเหล่านี้ก็กังวลเรื่องความลับทางการค้าจะรั่วไหลไปยังประเทศคู่แข่งนะครับนี่จึงเป็นโอกาสของไทยที่จะพิจารณาสนับสนุนส่งเสริมการลงทุนและพัฒนานะครับโดยที่เราก็ไม่ได้เป็นคู่แข่งกับสหรัฐอเมริกาและเราก็ไม่ได้มีความขัดแย้งกับจีนนะครับดังนั้นเราสามารถเป็นตัวเชื่อมต่อเป็นโอกาสเปิดประตูลับในอุตสาหกรรมมูลค่าสูงในลักษณะนี้ได้และที่ท่านรัฐมนตรีคลังได้ชี้แจงเมื่อสักครู่ที่บอกว่า ประเทศไทยทำ research ไม่ได้นะครับอันนี้ผมก็คิดว่าไม่จริงท่านอาจจะไปคุยมาผิดคนนะครับอาจจะต้องไปคุยกับคนที่ใช่แล้วก็จะรู้ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยรัฐไม่ต้องไปทำอะไรเยอะครับ แค่ให้เอกชนนำแล้วก็อย่าทำตัวเป็นอุปสรรคก็พอผมขอสรุปแล้วนะครับท่านประธานครับสุดท้ายนี้การแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนรวมทั้งการแก้ไขปัญหา SME ที่กล่าวมานั้นนะครับต้องทำอย่างมีเป้าหมายและจัด priority ต้องดำเนินการคู่ขนานในหลายมิติทั้งเรื่องการปรับโครงสร้างหนี้ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะครับและที่สำคัญการปกป้อง SME ที่เป็นผู้จ้างงานหลักในตลาดแรงงานบ้านเราเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากโดยการประสานงานนโยบายด้านต่างๆรวมทั้งด้านการต่างประเทศนะครับเข้ากับมิติปัญหามิติต่างๆนี้เป็นสิ่งจำเป็น policy coordination ครับการประสานงานเชิงนโยบายเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากที่จะทำให้นโยบายที่ท่านแถลงในวันนี้เกิดขึ้นได้จริงนะครับไม่สูญเปล่าเช่น1ปีที่ผ่านมาครับขอบคุณครับท่านประธาน